เอ่ยชื่อ
อ้าวเริ่มได้เอาตังไปตัง
ยื่นยัง เอามา
อืม
โอเค
ไปนะอ่าไป
ได้รับแล้ว
อ่า
สุดยอดจริงๆเจ๋งไหมล่ะนายเคยเห็นแบบนี้มาก่อนหรือเป้
ได้รับตังค์แล
อ่ะ
ว
ล่านะ
แก้วน้ำไหม
ลองดูไปดู
เอาเอา
เอาไปอ่ะ
น่าทึ่งมากสุดยอด
เอ
อ่า
จริงๆเลยโอ้โห
<laughs>
ปี้ทำได้แล้ว
เอายาดมไปด้วยแล้วกันนะ
ยาดมเหรอ
เลย
อ่ายาดมนะ
ทำไมไม่มาว่ายน้ำล่ะ มาแล้วบิโน
เอ
เออ
ไม่โชว์ยี่ห้อเลยไม่เหมือนกันนะเนี่ย
เอาแต้มได้ไป
มากเลย
ทั้งไหนเหรอ
ตกโอ้ดีมาก
แต้มได้ไป
แล้วเข้าบินู
อืม
แล้วมาว่ายน้ำตกกันแล้ว
เอาอะไรอีก
ทึ่งมากนะบิโน
เออเดี๋ยวนะ
หวีไหม
ลงมาสิบิโน
โทรศัพท์ไปไหม
ทำไมไม่ว่ายน้ำล่ะ
โทรศัพท์เหรอ
อะไรนะ ใช่คุณแขน โทษนะบิโน
มันกลายเป็นสีส้มได้ไงเนี่ย
อ้าว <laughs> ต้องถอดปลอก
แล้วนาย
สีฟ้ากลายเป็นสีส้มได้ยังไงเนี่ย
นะ อยู่ตรงนี้
ใส่ข้ามเขตไกลไป
อย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่า
เอาปากกา
ดินสอไปดินสอไปปากกาไปอ้าวไป
เออไวนะส่งทาง
เออ
msn
เออดีไม่ต้องเสียค่าขนส่ง
ไม่มีปัญหา
เอ้ยไม้แบตได้ไหม
เอาไม้ไม้แบตนะ
ไม่มีปัญหาเลย
ไม้เทนนิสเหรอ
เออไม้แบตไป
ฉันคือยอดนักว่าย
โอเค
โอเค เอาเก้าอี้ไปด้วยนะเก้าอี้อ่ะ
เก้าอี้เหรอ
เออ
เดี๋ยวต้องลุกเพราะมันต้องล็อกมันหนัก
โอ้ มันหนักนะมันหนัก
ขอเป่าเพิ่มอีกนิดนะ
อ่ะ
อืม
เห็นไหมนั่น
โอเค โอ้โห ไม้ไฟนุ่นตัวใหญ่อ่ะ
เอาไปไงเยี่ยมมากเลย
เอาเหรียญไหมเหรียญบาทมีไหม
ระหว่างทาง
เหรียญบาทเอาไหมเหรียญบาทเอาไหม
ฮะ เอาเหรียญบาทเหรอเอาเหรียญสิบไม่ดีกว่าเอาเหรียญบาทเหรอ
ฮะ เหรียญบาทละกัน
เอาบาทก็บาทรับแล้ว
อ่าอ่าส่งไปนะอ่า
เอาละเอาละ
โอเค
จะต้องเป่าเพิ่มอีกนิดแล้วล่ะขอเวลา
หวีอ่ะ
แป๊บเดียวเองนะ
หวีเหรอ
อ่า
ลา
อืม เอาส่งไปหวีหักอีก
เอาอะไรดีอะ
สติกเกอร์สติกเกอร์ของน้องเลิฟเอาไปอ่าสติกเกอร์
สติ๊กเกอร์ อ่ารับ